สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส หรือใครที่มีผิวตกกระนะคะ หรือว่าหรือว่าฝ้าแดด และสำหรับใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรโบราณที่สามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะสำหรับตัวผงใบบัวบกนะคะเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะเขายังจะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและที่สำคัญนะคะเขาจะช่วยเรื่องฟื้นฟูสภาพผิวนะคะสำหรับใครที่มีผิวอักเสบหรือว่าแพ้แสงแดดมานะคะสำหรับสูตรนี้นะคะแม่นายจะใช้เป็นแบบชนิดผงแบบนี้นะคะเขาจะบดละเอียดไม่บาดผิวเราด้วยนะคะและที่สำคัญสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะแต่ถ้าใครที่มีใบบัวบกสดนะคะก็มาคั้นเอาน้ำใบบัวบกเข้มข้นก็ได้ค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นผงใบบัวบกอยู่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นนมลงไปนะคะสามารถใช้เป็นนมจืดหรือนมเปรี้ยวก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำนมนะคะเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะและจะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสกระชับรูขุมขนแบบธรรมชาติด้วยค่ะสูตรนี้นะคะเราจะเติมน้ำนมอยู่ประมาณสักสองช้อนชานะคะ ผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นและเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะหรือใครที่แพ้น้ำมะนาวนะคะก็สามารถใช้เป็นวิตามินซีบำรุงผิวก็ได้ค่ะใช้ปริมาณหนึ่งช้อนชาเช่นกันเลยค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ
การใช้สูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมมาค่ะมาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีริ้วรอยตรงบริเวณไหนนะคะ หรือว่ามีผิวหมองคล้ำตรงบริเวณไหนก็สามารถใช้เนื้อครีมนี้นะคะ ไปมาร์กหนาๆไว้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ให้หมดในครั้งเดียวเลยนะคะ เรามาร์คให้ทั่วใบหน้าและลำคอให้เรียบร้อยนะคะ มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ และสูตรนี้นะคะสามารถทำได้สัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ เพื่อนๆสามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ และทุกๆวันอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้เลยค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ